แหม วันนี้เอรีจะพามาดู ดอกบานไม่โรยของที่บ้านเราเป็นคนปลูกกับมือ นี่ มันจะเป็นแบบสามเหลี่ยมรูปหัวใจอะ่ะ มันไม่ใช่แค่ดอกเดียวนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู เนี่ย นี่มันนี่เริ่มเป็น จะดูแบบใหญ่ๆ เนี่ย มันน่าทึ่งมหัศจรรย์ไหมล่ะ หรือมันกลายพันธุ์ นี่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  นี่นี่นี่ นี่แหวน หรืออะไร เนี่ย หลายดอกนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าดอกเดียว เยอะเลย เนี่ย แล้วข้างใต้นี่เยอะเลยจ้ะ เนี่ย มันเป็นสามเหลี่ยมหรือว่ามันเป็นพัดอะไรเนี่ยสักอย่าง ริมนู้นอีกเยอะนู่น ริมนู้นริมข้างใต้ แต่นี่พุ่มใหญ่อยู่ เราก็มาปลูกอีก เราเพาะแล้วเราก็มาปลูกไว้ตอนก่อน หน้านี้สัก2-3 เดือน 2 เดือน 3 เดือน อ่ะโอเค อันนี้สีเดียวนะตรงนี้ ก็สวยนะ